mombie
ทีนี้ลักษณะของเด็กสมาธิสั้นล่ะครับอาจารย์
คืออย่างนี้ค่ะเอ่อเวลาที่คุณหมอเขาจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะมีสามอาการหลัก ก็แน่นอนอันแรกก็ต้องเป็นสมาธิสั้น
สมาธิสั้น
อันที่สองคือซน
สด
สมาธิสั้นนั่นคือ inattention แล้วพอซนเนี่ยก็คือ hyperactivity อันที่สามก็คือหุนหันพลันแล่นหรือเรียกว่า impulsive impulsivity ก็คือเด็กจะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ ก็จะมีอาการสามอาการหลักๆซึ่งจริงๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการเด่นด้านไหนไม่เป็นไร
ครับ
แต่ก็คือสามอาการนี้เป็นอาการที่คุณหมอเขาจะวินิจฉัยโดยที่เขาจะวินิจฉัยว่าถ้าลูกของเราเป็นเกินหกเดือนขึ้นไป
เป็นเกินหกนาทีระยะเวลาที่เป็น
ใช่ก็คืออันนี้ค่ะ ใช่ แล้วทีเนี้ยของสมาคมจิตแพทย์อเมริกันเขาก็ปรับเกณฑ์การวินิจฉัย ซึ่งซึ่งอันใหม่เนี่ยเขาก็ปรับให้มันเหมาะสมมากขึ้นคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาคุณหมอเขาซักประวัติเนี่ย
ครับ
ถ้าเด็กเป็นก่อนอายุเจ็ดขวบนะคะเหมือนกันก็คือโอเค แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาขยาย range ออกไปเป็นสิบสองขวบ
สิบสอง
ใช่ เพราะว่ามันเป็นช่วงวัยเรียน เวลาที่เราหกถึงสิบสองขวบเนี่ยเราจะอยู่ในช่วงวัยเรียน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะวินิจฉัยกันในช่วงวัยเรียน
ครับ
เนื่องจากอะไร เนื่องจากเด็กควรจะต้องเรียนหนังสือนั่งนิ่งแล้ว
อ่า
เพราะว่าจะผิดจากพัฒนาการของเด็กอนุบาลใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยคุณแม่หลายราย หรือแม้แต่เคยไปให้บริการที่ศูนย์เด็กเล็ก คุณครูเขาก็จะบอกอาจารย์ บอกว่าเด็กซนมากเลย อาจารย์ช่วยแบบดูแบบว่าเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหรือเปล่าครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยโดยโดยปกติแล้วคุณหมอเขาจะไม่ตรวจในเด็กเล็ก เพราะว่าเนื่องจากเด็กซนเป็นธรรมชาติของเด็ก เด็กเขาจะไม่ค่อยนิ่งอะค่ะ เด็กอนุบาลก็คือพอเด็กเล็กเนี่ยความสนใจเขาจะแบบสั้นอะเขาก็จะลุ่งวิ่งไปวิ่งมา ทีเนี้ยถามว่ามันมีโอกาสเกิดตั้งแต่เด็กไหมแน่นอน เพราะมันเกิดตั้งแต่เกิดถูกไหมคะ แต่ว่าคราวนี้เขาก็จะไม่ตรวจกันหรอกค่ะตอนเด็กอนุบาล เพราะว่าถ้าตรวจเนี่ยมันจะกลายเป็นเกือบทุกคนวินิจฉัยว่าเป็นวินิจฉัยหมด
เป็นหมดเลย <laughs>
เพราะว่ามันเป็นสมาธิสั้น เพราะฉะนั้นแบบวัดที่เขาแบบประเมินที่คุณหมอเขาจะต้องใช้เนี่ยนะคะ keyword ของมันสามอาการนั้นน่ะมันจะต้องเป็นสองที่ขึ้นไป คือสองสถานที่เช่นเป็นทั้งบ้านและโรงเรียนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นเฉพาะที่บ้านโรงเรียนโอเคกลัวครูนั่งนิ่งหรืออย่างงี้ไม่ใช่ก็คือเด็กเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มันอีกอันนึงที่หมอเขาจะวินิจฉัยคือต้องเกิดสองที่ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เกิดกังวลแล้วไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาจะมีแบบสอบถามแบบประเมินไปให้คุณครูทำด้วย
ครับ
เพราะว่าจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเด็กเป็นทั้งที่บ้านและโรงเรียนนะคือสอง สองสถานที่ขึ้นไป
ครับ
นะคะไม่ใช่เป็นที่ใดที่หนึ่งอันนั้นก็คือเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วเขาก็ขยาย age range ออกไปเป็นสิบสองปีถ้าลูกเราแบบสิบขวบแล้วเราก็ยังพาไปดูว่าเอ้ยเนี่ยแบบปสามปสี่ละแบบว่ายังแบบไม่นิ่งคุณครูเริ่มเริ่มรายงานพฤติกรรมว่าเยอะมากขึ้นนั่งนิ่งไม่ได้ลุกขึ้นเดินออกไปนอกห้องไปหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะเจอเยอะนะคะก็คือพอเกณฑ์วินิจฉัยอันใหม่เขาขยาย range เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่สงสัยนะคะก็สามารถพาลูกไปปรึกษา
ครับ
แพทย์ได้แต่ทีนี้ที่บอกว่าเวลาเด็กเล็กเด็กเล็กเนี่ยเขาก็จะซนโดยธรรมชาติ
ครับ
นี่เราอาจจะต้องดูบางทีเวลาคุณพ่อแม่มักจะให้เขาบอกว่าเหมือนลูกติดเทอร์โบอ่ะ
อืม
วิ่งปูดปัดอ่ะ
ทำอะไร
สนปีนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็คือยกเว้นว่าถ้าบ้านเราอยู่ริมถนนลูกนิ่งไม่นิ่งอย่างเงี้ยอาจจะต้องพาไปพบคุณหมอถ้าลูกอยู่ในวัยวัยวัยเด็กอนุบาลนะนะคะคุณหมอเขาก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปคือคือเหมือนว่าคือ
ห้ามไม่ได้
keyword ที่ตัดคือแบบ โอ้โหมันแบบซนไม่ไหวเดี๋ยวจะเกิดอันตรายอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะต้องคิดว่าอาจจะต้องพาลูกไปปรึกษาคุณหมอแต่ถ้าเกิดเขาซนธรรมดาอะไรเงี้ยก็ก็ยังไม่จำเป็นค่ะ